เออ การรักษาตัวเร็วมากจนน่าผิดปกติเลยล่ะ เฮ้ย เจ้าเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนกันนะ เออเฮ้ย เออ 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 นี่เรา นี่ นี่เราคิดอะไรกันแน่ เออเอ้ย ว้าย เอ้ย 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 นี่ข้าคิดบ้าอะไรอยู่ล่ะเนี่ย เอ้ย บ้าเอ้ย เอ้ย เอ้ย เพราะข้าเห็นแก่ท่านพี่ ข้าก็ยังจะไม่ฆ่าเจ้า เออ เอออาชืบ นี่แน่เออเฮ้ย พลังของระดับรากฐานช่างแตกต่างจากเดิมจริงๆ ตันไฮถูกขยายใหญ่ขึ้นมากกว่าสิบเท่าเลยงั้นเหรอ <laughs> ช่างเหลือเชื่อไม่อยากจะเชื่อเลย อ๋อ นี่มันอะไรกันนี่มันคือสายฟ้าไม่ใช่เหรอ แล้วจะมีสายฟ้าอยู่ในตัวข้าได้ยังไงกันมันมาจากไหนกันล่ะแน่เนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นสายฟ้าที่หลงเหลืออยู่ในร่างกายของข้าตอนที่ข้าก้าวข้ามผ่านภัยพิบัติสวรรค์มาได้กันแน่นะ เอ้ย โอ้ทรงพลังมากเลย <laughs> โอ้ เยี่ยมมากเยี่ยม สุดยอดเลยข้าได้พบสมบัติเข้าให้แล้ว มันเป็นบ่อเกิดแห่งพลังฟ้าดินมันควรจะอยู่ในระดับไฟเทวะเลย <laughs> ได้ของดีมาอยู่ในมือแล้วเรา เจ้าตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ ฮะฮะ ถูกฟ้าผ่ามาจะเป็นยังไงบ้าง เออเออก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นนะข้าเกือบจะไปยมโลกแล้ว เฮ้ย เจ้ารู้หรือไม่ว่าคนหลายคนต้องการที่จะพบภัยพิบัติแห่งสวรรค์สักครั้งแต่ก็ไม่เคยได้พบเจอ บางคนใช้ทั้งชีวิตก็ไม่เคยก่อภัยพิบัติสวรรค์ได้ เฮ้ย ถ้าเทียบกับพวกเขาแล้ว เจ้าไม่คิดว่าควรจะมีความสุขหรอกเหรอ ได้พบเจอก็ดีกว่าไม่เคยได้พบเจอ เจ้าว่าเช่นนั้นไหมล่ะหา เออเออก็ใช่นะ หาอะไรดังติ้งแหน่งติ้งแหน่ง เออทำไมเรืองแสงล่ะเนี่ยว่าไปนั่น เออทำไมดาราทั้งห้าดวงถึงได้ติดพร้อมกันล่ะเออนี่มันอะไรกัน เพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับรากฐานก็ทนน้ำหนัก สองพันห้าร้อย จินได้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย เด็กนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ โอ้โอ้โอ้ยให้ตายสิ หนักซะจริงๆเลย ข้าจำได้ว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันยังมีเพียงสองดาราเท่านั้น จู่ๆไม่กี่วันก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นได้อีก หนึ่งพัน จินเลยอย่างนั้นเหรอ โอ้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เออเออคือว่าท่านอาจารย์น้อย นี่ท่าน เออคิดอะไรอยู่หรือเปล่าล่ะฮะ อะอะหาเปล่าเปล่าข้าไม่ได้คิดอะไรซะหน่อย อะอะอ้ำเออคืนนี้พักผ่อนให้สบายล่ะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปข้าจะพาเจ้าไปฝึกฝนปีศาจต่อ อะหาการฝึกปีศาจยังเหลือการฝึกปีศาจอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ เออเออแล้วคือว่าอาจารย์ของข้าอยู่ไหนล่ะฮะ เฮ้ยไม่ต้องรู้หรอกไปซะไปนอนได้แล้ว เฮ้ยตกไปอยู่ในเงื้อมือของนางแล้วเฮ้ยแม้แม่ตายก็ต้องมีเสียเลือดบ้างละ เฮ้ย โอ้ยดีละ ตั้งแต่ทำให้เจ้ากลายเป็นหุ่นเชิดระดับลึกลับแล้วข้ายังไม่ลองต่อสู้กับเจ้าเลยนะเฮ้ยมาลองดูหน่อยไหมว่าใครจะเป็นฝ่ายที่ชนะนะฮะ เอาละมาเลย นี่แน่ เฮ้ย อ่าหมัดแปดว่างเปล่า โอ้ยอดเยี่ยมมากสามารถแยกแยะฉีหยางและหยางปิงได้อย่างสมบูรณ์แบบช่างยอดเยี่ยมจริงๆเลย <laughs> หุ่นเชิดของข้า <laughs> ตุ๊กตายาง เฮ้ยเอาละมาลองอีกรอบ หมัดแปดว่างเปล่า เออ ฮะ ลบได้รวดเร็ว เฮ้ยเตรียมตัวรับมือซะ เฮ้ยแย่แล้วข้าเผลอหลับไปอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยนี่เจ้ามัวทำอะไรอยู่นะ เออเออเฮ้ยข้าขอโทษเฮ้ยข้าเผลอหลับไปน่ะลืมดูเวลาไปเลย เฮ้ยสบายจังเลยไม่ต้องเดิน เออเออเถอะที่นี่มัน นี่คือห้องจิตวิญญาณนั่นนะ เออเหรอห้องห้องจิตวิญญาณเจ้าพาข้ามาที่ทำไมกัน นี่คือสถานที่สุดพิเศษห้องจิตวิญญาณเป็นสถานที่บ่มเพาะจิตวิญญาณนะ ศิลาหยกทั้งสี่นี้เรียกว่าศิลาวิญญาณทันทีที่ปลดผนึกมันออกมามันจะสั่นสะเทือนทันทีสิ่งที่ปล่อยออกมาจากการสั่นสะเทือนนั้นจะทิ่มแทงไปที่จิตวิญญาณ โอ้โอ้โห เฮ้ยช่างลึกลับจริงๆเฮ้ยลึกลับมาก เจ้าขึ้นไปในแท่งวงกลมนั่นซะ แล้วข้าจะปลดผนึกศิลาวิญญาณ เจ้าอย่าได้ออกมาจากวงกลมนี้เด็ดขาดเข้าใจนะ โอ้เออเอออ๋ออ๋ออ๋อเออโอเคโอเค <laughs> ถ้าเจ็บปวดก็ร้องออกมาได้เต็มที่เลยนะ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะทำไมอ่ะฮะ เอ้ยเจ้าได้ลองก็รู้เองละ เออเออข้าต้องเออเจ็บปวดด้วยอย่างนั้นเหรอฮะข้าข้าต้องเจ็บด้วยอย่างนั้นเหรอ เอาละข้าจะปลดผนึกแล้วล่ะนะนะโมตัสสะนะโมตัสสะปลดผนึก อ๋อนี่มัน เออเออเออ เออแล้วข้าจะต้องทนอยู่เฉยๆอย่างนั้นเหรอ เออ หากเจ้าอยากลองก็ใช้วิชายุทธขึ้นเสียงเพื่อต่อต้านแต่ว่าคงจะไม่ได้ผลหรอกนะ เออเอ้ย เอ้ยพูดยั่วกันซะได้ก็ได้ข้าจะลองพยายามดู เออ มังกรสวรรค์พิโรธเออ เอ้ยนี่นี่เจ้าแกล้งข้านี่ <laughs> เอ้ยข้าคงดูเจ้าฝึกทั้งวันไม่ได้เจ้าค่อยๆฝึกไปก็แล้วกันหากเจ้าหมดสติศิลาวิญญาณจะหยุดเองเช่นกันนะเอาละบ๊ายบาย อ๋อแล้วก็อย่าออกจากวงนั่นล่ะไม่อย่างนั้นเจ้าจบไม่สวยแน่เข้าใจนะเฮ้ยเอาละบ๊ายบาย <laughs> เออนี่เขาเข้าไปนานแค่ไหนแล้วล่ะ เออเตอดาดาอ๋อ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  เออน่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งเออเออมั้งนะ อ๋อแต่ว่าทางจิตวิญญาณของเจ้าเด็กคนนี้นั้นเกินความคาดหมายของข้าไปไกลมากเลยล่ะท่านพี่ข้ากลัวว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเขานะ เออแล้วก็การฝึกจิตวิญญาณเช่นนี้จะไม่รุนแรงสำหรับเขาเกินไปหน่อยเหรอถ้าเขาทนการฝึกไม่ได้ไม่น่าสงสารแย่เหรอฮะท่านพี่ เอ้ยไม่เป็นไรเขาทนมันได้อยู่แล้วนะเชื่อใจเขาเถอะ <laughs> เออท่านพี่ท่านฝึกเขาหนักเช่นนี้ท่านจะปล่อยให้เขาไปสู้กับผู้ครอบครองกายวิญญาณลึกลับของสำนักเจิ้งหยางอย่างนั้นเหรอ กายวิญญาณลึกลับนั้นทรงพลังมากแม้ว่าจะทำให้ระดับพลังของเขาเข้าสู่ระดับหยางที่แท้จริงก็คงไม่สามารถเอาชนะได้ เฮ้ยสาเหตุที่ต้องฝึกฝนเขาหนักเช่นนี้เป็นเพราะว่าพี่ใหญ่นั้นท่านบาดเจ็บหนักสิ่งนี้เป็นที่รู้กันไปทั่วอีกไม่นานนี้ และเนื่องจากเยเชินนั้นเป็นผู้สมัครเขาจะเป็นนายท่านคนต่อไปเข้าใจนะ ข้านั้นเป็นเพียงอาจารย์ของเขาในระยะอันสั้นเท่านั้น จะต้องฝึกฝนให้เขาแข็งแกร่งให้มากที่สุด เออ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 ยิ่งเขาแข็งแกร่งขึ้น ยิ่งมีโอกาสที่ได้รับเลือกมากยิ่งขึ้นเช่นกัน เออเออแล้วเมื่อไหร่ท่านจะบอกเยเชินสักทีล่ะ เออหลังจากจบการประลองของสามสำนักใหญ่ ข้าจะบอกเขาเรื่องนี้เอง อ่า ข้าไม่รู้ว่าเจ้าเด็กนี่จะหนีไปหลังจากที่รู้เรื่องนี้หรือเปล่า เฮ้ย ข้าก็หวังว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นนะน้องเอ๋ย โอ้โห เจ็บ เจ็บ บาดเจ็บไม่น้อยเลย โอ้ย เออ ข้าทำเอง เรื่องจิตวิญญาณข้าถนัดกว่าท่านนะท่านพี่ เออ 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 นี่หลิงเอ๋อรากฐานการบ่มเพาะทางจิตวิญญาณของเจ้ายังไม่สามารถควบแน่นจิตวิญญาณได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยสิบกว่าปีข้ายังติดอยู่ในระดับสวรรค์หาทางก้าวข้ามไม่ได้สักทีนะ <laughs> เฮ้ยเหนื่อยใจ เออรากฐานทางจิตวิญญาณของเจ้าสูงกว่าศิษย์พี่เสียอีกนะ ถ้าเจ้ายังช่วยไม่ได้ คนอื่นก็คงช่วยไม่ได้เช่นกัน เฮ้ยเรื่องเช่นนี้ใครจะรู้ล่ะท่านพี่ เฮ้ย สองชั่วโมงต่อมา เออเฮ้ย เออเออเออแล้วทำไม พวกท่านสองคนถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เออเดี๋ยวนะทำไมถึงหน้าตาเหมือนกันเลยล่ะ